โหรฟองสนานทำนายดวงเมืองรัฐบาลฝ่ายค้านประหลาดชวนอึ้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 481 โดยฟองสนานจามรจันทร์ การเมืองรัฐบาลฝ่ายค้านประหลาดชวนอึ้ง ดูเกณฑ์โหรก็มักจะมีอะไรตกๆหล่นๆ อย่างตอนที่แล้วที่ทำนายการเมืองหลังเลือกตั้งก็ไม่ครบ เพราะตกเกณฑ์สำคัญไปอย่างไม่น่าจะเป็น คืออาการเมืองที่มีแนวโน้มการเลือกตั้งรัฐบาลผสมฝ่ายค้านร่วมแบบแปลกประหลาดสุดขั้วชวนอึ้ง ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปที่คำทำนายถึงการเมืองหลังการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ที่ทำนายไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วคือ หลังเลือกตั้งการเมืองคงวุ่นวาย ขายกระจาดขัดแย้งประลองกำลัง ประลองยุทธกันไปเรื่อยๆ ต้องอาศัยประชาชนที่มีสติ หรือพระจันทร์สองที่กำลังสีจร ช่วยปะทะปะทังไปก่อน จนกว่าการเมืองจะเริ่มคลี่คลายช็อตแรกคือ 18 ตุลาคม 2566 คลี่คลายช็อตที่ 2 เริ่มวันเกิดเมืองที่ 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป และยังยืนยันเหมือนเดิมไม่ว่าการเมืองจะวุ่นวายแค่ไหน แต่ใครเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีไม่แบกภาระหนักเหมือนช่วงโควิด-19 โดยกลุ่มรัฐบาลเก่ากลับไปสู้หรือรวมกันและมีโอกาสได้สิ่งที่ต้องการ แต่อาจจะได้มิตรใหม่เพิ่มขึ้นขณะที่ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านก็จะดีกว่าที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้ ส่วนการตั้งรัฐบาลในที่สุดก็ได้นายกรัฐมนตรีนั้นคาดจะเป็นประมาณวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม 2566 ทีนี้มาว่าเรื่องที่อยากเพิ่มเติมคือเรื่องแปลกประหลาดที่จะเกิดในการเมืองที่ผู้เขียนโพสต์เฟซบุ๊กไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 ด้วยเพิ่งนึกเกณฑ์โหรออก เราคงจะได้เห็นรัฐบาลผสมแปลกๆชวนอัศจรรย์ใจและความแปลกนี้คงมีไปถึงฝ่ายค้านร่วมด้วย โดยขออธิบายปรากฏการณ์ทางโหรเพื่อเป็นฐานให้พิจารณาคือ 1. มฤตยูจร 0 1 ในดาวบาปเพราะเป็นเจ้าของภัยอาเพศหรือเกิดขึ้นเองแบบไม่นึกฝัน และอาการแปลกประหลาดสุดขั้วหรือเหตุร้ายรุนแรงที่สะสมพลังของการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่แล้วกวาดล้างสิ่งเก่าสถาปนาสิ่งใหม่หรือการพลัดพรากผลัดเปลี่ยนหรือการปฏิวัติที่ไม่คาดฝันและกิจกรรมมหาชนอีกมากมายกำลังเดินอยู่ในราศีพฤษภและจะเดินอยู่ที่นี่ไปถึง 18 กรกฎาคม 72 2. ที่ราศีพฤษภนี้เป็นภพที่2กดุมภะการทำมาหาได้และเศรษฐกิจของเมืองที่มีพระศุกร์6เป็นเจ้าของบ้านเดิมครองอาณาจักรอยู่เกษตราธิบดี 3 พระศุกร์6นี้ยังถือเป็นเจ้าของบ้านเดิมเกษตราธิบดีราศีตุลอีกหนึ่งราศีด้วย ซึ่งที่ราศีตุลนี้เป็นดินแดนภพที่7ปัตตานิซึ่งหนึ่งในความหมายคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเมืองรัตนโกสินทร์หากเป็นรัฐบาลก็พรรคร่วมรัฐบาลของเมืองหากเป็นฝ่ายค้านคือพรรคร่วมฝ่ายค้านของเมือง 4. เมื่อขณะนี้มฤตยูจรกำลังเดินอยู่ในราศีพฤษภจึงส่งกระแสแฝงความแปลกประหลาดสุดขั้วมาที่ราศีตุลประมาณ35%ถึงอย่างไรก็คาดว่าจะส่งผลให้เมืองได้พรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านแปลกประหลาดชวนอึ้ง ผ่าดวงว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกล ต้องยอมรับความจริงว่ากระแสของพรรคก้าวไกลที่มีหัวเรืออย่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นหัวหน้าพรรคได้รับกระแสการตอบรับจากคนรุ่นใหม่ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยทั่วประเทศเป็นอย่างมาก นั่นหมายความว่าเขากำลังนั่งอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ค่อนประเทศ จึงชี้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย เราท่านทั้งหลายต่างรู้กันดีว่าความรู้การศึกษาของเขาไม่ธรรมดาผู้ใดที่จบมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ย่อมมีมันสมองที่เป็นเลิศมีวิธีการคิดเป็นระบบ และเข้าใจถึงสิ่งที่อยู่รอบข้างทั้งปวงได้ดีผลการสำรวจโพลจากสื่อสำนักใหญ่ๆทั้งหลายต่างชี้ว่าพรรคก้าวไกลจะกวาดที่นั่งสสทั้งระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อ ได้ค่อนข้างมากเป็นประวัติการณ์เพราะความชัดเจนในนโยบายที่เขาคิดและความสัมผัสจับต้องได้เป็นรูปธรรมเพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ต่อไป แต่บางนโยบายก็ดูเหมือนที่จะค่อนข้างสุ่มเสี่ยงถ้าไม่มีการอธิบายให้ชัดเจนและเหมาะสม อาจจะเป็นคมดาบย้อนสนองกลับคืนได้ บางคนที่ไม่เคยทราบประวัติของพิธามาก่อนก็อาจจะมองว่าอ่อนประสบการณ์ทางการเมือง แต่ความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่เขาเคยมีตำแหน่งแห่งหนทางการเมืองมาแล้วในยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรอีกทั้งยังเป็นหลานของอดีตมือขวาอดีตนายกทักษิณอีกด้วยคือผดุงลิ้มเจริญรัตน์บุรุษผมขาวมือประสานสิบทิศพิธาเกิดวันที่ 5 กันยายน 2523 เป็นชาวราศีสิงห์ แม้ในลัคนามีดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและดาวเกตเป็นดาวที่เรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิด แต่ในช่วงเวลานี้ดาวเสาร์ได้อยู่ในราศีกุม และเมื่อดาวเสาร์ประทะกับดาวลัคนาราศีสิงห์ คือดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและดาวเกต ย่อมส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างยิ่ง เพราะดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์พบกันเรียกว่า ดาวเสนาบดี รวมตัวกันกล่าวคือ มียศมีตำแหน่ง แต่ยศตำแหน่งนั้นเมื่อดาวเสาร์พบกับดาวเกตในลัคนาราศีของตัวเอง ก็อาจจะเกิดเหตุหวาดเสียวอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ที่ราศีกุมดาววาสนาเป็นดาวราหู เมื่อพบกับดาวเสาร์ที่จรสถิตอยู่ ก็บอกได้ว่าจะได้รับตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ความยิ่งใหญ่นั้นดำรงไว้ด้วยความหวาดเสียวอยู่ตลอดเวลา เซียนทางการเมืองประจำสภากาแฟต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พรรคก้าวไกลใช้เงินน้อยมากในการทำงานทางการเมือง และไม่มีการซื้อเสียงใดๆทั้งสิ้น เพราะอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ค่อนประเทศ แต่ถึงอย่างไรควรระวังจะมีวิบากกรรมเป็นวิบากอันเกิดแต่แนวคิด ซึ่งเป็นมโนกรรม และส่งผลได้อย่างรวดเร็วตามที่พระพุทธเจ้าสอน ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรมฝ่ายกุศล หรืออกุศลก็ส่งผลเร็วเช่นเดียวกัน ดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องระวังการสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับนโยบายบางเรื่อง ที่คิดจะแก้ไขปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มีอยู่และเป็นอยู่เอาไว้ให้ดี จากตำแหน่งแห่งดวงชะตาของพิธา มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีถึง 50% ในวันนี้ แต่คำตอบจริงอยู่ในวันข้างหน้า ราชรามัน ย้อนคำทำนายหมอปลาย พรายกระซิบถึงนายกคนใหม่ของประเทศไทย กลับมาถูกแชร์บนโลกโซเชียลอีกครั้งกับคำทำนายของหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลาย พรายกระซิบ ที่เคยพูดไว้ถึงนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย โดยหมอปลายได้พูดผ่านรายการแฉเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2564 มีการทำนายดวงของประเทศไทยเอาไว้ว่า คนที่จะได้เป็นนายกคนใหม่คนที่ 30 ของประเทศไทยนั้น จะเป็นคนที่ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงหนึ่งคุณมดดำถามว่านายกคนต่อไปก็คือคนเดิมใช่หรือไม่ หมอปลายกล่าวว่า คนนั้นที่เราจะเลือกกันจะถูกใจทุกๆคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลย สดๆซิงๆ เราจะได้เมื่อไร หมอปลายกล่าวว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม เราต้องหาเรื่องเปลี่ยนแฟน หลังจากนั้นก็จะมีคนดึงคนอื่นเข้ามาเพื่อช่วยสัก 1-2 เดือน ก็จะมีคนใหม่ขึ้นมา ทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคน ซึ่งหลายคนก็นำคลิปดังกล่าวออกมารีโพสต์ใหม่อีกครั้ง และถูกพูดถึงอย่างมาก หลายคนก็มองว่าถ้าเป็นไปตามคำทำนายของหมอปลาย นายกคนใหม่ก็จะเป็นทิมพิธาตามที่ประชาชนได้ลงคะแนนเลือกตั้งไว้นั่นเอง